สังฆทานคืออะไร และทำไมทำแล้วถึงได้บุญมาก มาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน การถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์นั้น แบ่งออกเป็นสองประเภท ตามเจตนาของผู้ถวาย นั่นก็คือ หนึ่ง ถวายแบบปาติบุคลิกทาน คือการถวายแบบเจาะจงให้กับพระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง สอง ถวายแบบสังฆทาน เป็นการถวายให้พระสงฆ์โดยรวม ถวายให้เป็นของส่วนกลาง เพื่อให้คณะสงฆ์ได้ไปจัดสรรแบ่งปันกันต่อไป แล้วถ้าจะถวายสังฆทานจะถวายอะไรได้บ้าง พวกเราหลายคนคงคิดว่าการถวายสังฆทานนั้น คือการถวายแค่ถังสีเหลืองๆที่ภายในบรรจุสิ่งของต่างๆเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว สังฆทานยังรวมไปถึงการถวายอะไรก็ได้ที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อพระภิกษุสงฆ์ เช่นการถวายกุฏิ ศาลา ถวายภัตตาหาร อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ตลอดจนของใช้ประจำวัน เช่นสบู่ยาสีฟันเป็นต้น ก็สามารถนำมาถวายเป็นสังฆทานได้ และก็ไม่จำเป็นจะต้องบรรจุในแค่ถังสีเหลืองๆเท่านั้น จะบรรจุในภาชนะอะไรก็ได้ที่เหมาะสม การถวายแบบสังฆทานนั้น เป็นการถวายที่มุ่งเน้นไปที่หมู่สงฆ์ ไม่เน้นไปที่รายบุคคล จึงมีประโยชน์กับพระศาสนามากกว่า เป็นการสร้างความมั่นคง และเป็นการสืบทอดอายุพระศาสนาโดยตรง ด้วยเหตุนี้ สังฆทานจึงมีอานิสงส์และได้บุญมากกว่าปาติบุคลิกทาน หรือการถวายแบบเจาะจง หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้พวกเราได้เข้าใจเรื่องสังฆทานกันมากขึ้น ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะ ขอเจริญพร